สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเจ้าคันนี้ซะหน่อย เกรด Z สีขาวมุกเกียร์ธรรมดานะครับ ค่าตัวของเขา 939,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดา 1.9 Z รุ่นใหม่ 2024 สำหรับเกรด Z ตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1,900 เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและออโต้ นี่คันที่จะพามาดูคันนี้ก็จะเป็นเจ้าเกียร์ธรรมดา สีขาวมุก มีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับ สีขาวมุก ก็ 939,000 บาท ส่วนสีอื่นนะครับ ก็จะมีสีเทาลัมโบ สีดำ สีบรอนซ์เงิน ราคาก็จะถูกกว่าสีขาวมุกอยู่ 7,000 บาท สีขาวมุกเนี่ยเป็นสีเมทัลลิกสีพิเศษ ราคาจะแพงกว่าเขาหน่อย ลักษณะภายนอก เดี๋ยวเปิดไฟดีกว่า เปิดไฟนี่จะดูในเรื่องของไฟหน้าไฟเลี้ยวเขาจะสวยมาก รุ่น 2024 ก็ไฟเลี้ยวจะสวยเนี่ยภายในเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวนิดนึง นี่สำหรับภายในก็บุหนังทั้งหมด กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเนี่ยดีไซน์ด้านหน้า ตั้งแต่เกรด L ขึ้นมานะครับ ไฟหน้าก็จะเหมือนกันเลย ไฟเลี้ยวกับไฟ daylight เนี่ยก็รวมอยู่ในชุดแบบตัวนี้เลยกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟชุดเดียวกัน เปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็นสีเหลือง กระจังหน้าเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลย สีเงิน silver สำหรับเกรด L กับเกรด Z นะครับ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้จะต่างกันสำหรับตัวเกรด Z ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นหลอด LED แต่สำหรับเกรด L ไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา ส่วนอื่นๆเหมือนกันเลยสำหรับภายนอกทางด้านกระจังหน้า ภายนอกด้านข้าง ตัวนี้ล้อ 18 นิ้วลายใหม่สำหรับเกรด Z ส่วนถ้าเป็นเกรด L มีให้ดูอยู่นะครับเกรด L นู่นอยู่นู่น สีเทาแลมโบหนูนู่นนะครับ จะเป็นแม็กลายเดิมนะครับสำหรับเกรด L 2024 จัดว่าหล่อนะครับสำหรับตัวไฟหน้าตัวนี้ 2024 ล้อ 18 นิ้ว กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้าเสาอากาศเหมือนเดิม แล้วก็ด้านท้ายก็เปลี่ยนตัวฝากระโปรงท้ายใหม่ แล้วก็ดีไซน์ของไฟท้ายใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนี่สำหรับประตูทางด้านตอนหลัง ผู้โดยสารตอนหลัง มีแอร์มาให้นะฮะ ช่องแอร์ทางด้านตอน 2 พร้อมช่องเสียบ USB ผ้าบุหลังคาตัวนี้ก็จะออกเป็นโทนสีใหม่ละเป็นดำเป็นเทาเข้มเลย แผงข้างประตู แผงข้างประตูก็จะเพิ่มลวดลายตัวนี้บุนุ่มนะฮะเนี่ยนุ่มๆที่พักแขนก็เป็นหนัง เดินได้จริง ภายใน สำหรับเกรด Z นี่ บุหนังเรียบร้อยตัวเบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นแบบ Coolmax ลดการสะสมของความร้อนเหมือนเดิม พวงมาลัย multifunction พร้อมระบบล็อกความเร็ว cruise control มีครบเลย เนี่ยหน้าจอตัวนี้เป็น มาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ ทางมาตรวัดซ้ายขวาตัวนี้ยังเป็นเข็มอยู่เป็นอนาล็อกอยู่ ขนาดของหน้าจอก็จะเพิ่มจาก 7 นิ้ว 2023 นะฮะตัวนี้ 2024 ก็เพิ่มเป็น 8 นิ้วใหญ่ขึ้น มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ ก็เป็นแบบ 6 สปีดเหมือนกันนะครับสำหรับระบบเกียร์ ก็ ลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ โอเค คลิปนี้นะครับ แนะนำ เกรด Z สีขาวมุกนะฮะก็เป็นคลิปแรกที่ลงในเรื่องของเกรด Z สีขาวมุก เดี๋ยว พาชมสีอื่นๆกันอีกนะฮะเดี๋ยวรถทยอยมาแล้ว วันนี้สวัสดีครับผม